เนี่ยอยากอยากจะให้ดูว่า ไอ้ไอ้ลักษณะพระที่ผมเก็บนะที่เป็นของแท้เนี่ย เนื้อเขาเนี่ย มันปึกขนาดไหน เห็นไหมว่า อันเนี้ยก็เป็นลักษณะของการสร้างยุคปลายละ ยุคปลายของสมเด็จโตนี่ก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย สิบ สิบ กว่าๆแล้วใช่ไหม มีกระบวนการผลิตที่ที่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างที่จะอะไรแตกต่างจากยุคแรก ยุคแรกเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเส้นซุ้มเนี่ยมันมันจะตื้นกว่านี้นะครับ แต่ เนื้อหาเขาเพื่อนๆดูความเก่าแบบเนี้ย นี่นี่ยังอยู่ในยุค สมเด็จโตตอนปลายหรือถ้าจะ ตีง่ายๆก็คือว่า สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับเนื้อหาเขาประมาณ ประมาณนี้แหละ นี่ คือถ้าเรามีแบบนี้แล้วเนี่ย เราสามารถเข้าใจได้ง่ายนะ นะครับ อ่าเนี่ยว่าพระแบบนี้เนี่ย มีอายุเป็นร้อยปี คุณจะไม่เห็นพระแบบนี้ ตามสนามพระหรอกเพราะคน คนขายอ่ะเขาจะคัดแบบนี้เก็บเอาไว้แล้วนะครับ เพราะว่าแบบนี้เนี่ยจะมาขายองค์ละห้าสิบบาทองค์ละร้อยเนี่ยไม่ได้หรอก นะพระแบบนี้เนี่ยเป็นพระมีใบสั่ง นะครับ ส่งให้คนที่ดูเป็น นะเพื่อนๆดูนะ เนื้อหาแบบนี้ เดี๋ยวเอาชัดๆกว่านี้ นี่ เนื้อเขาเนี่ย เนี่ยเนื้อประมาณนี้แหละนะครับคือ พระที่ทันนะ ที่ทัน เห็นไหมว่ามันแตกต่างกับเก้าสิบห้าโดยสิ้นเชิงเลย เนี่ยพอเราเห็นแบบนี้ กระบวนการผลิตมันต่างยุคกันแล้วเห็นนะ อ่ากระบวนการผลิตมันต่างยุคกันแล้วเพื่อนๆดูนะ ลักษณะคล้ายเขาเนี่ย คล้ายๆกับกระบวนการผลิตของบางขุนพรหม เพราะว่าการตัดของเขาเนี่ยมันจะทำให้เกิดไอ้เส้นเส้นปิ้นขึ้นมาข้างบนนี้ นะครับ เห็นไหม เนี่ย เนื้อแบบนี้ กับเนื้อเก้าสิบห้าเนี่ยมันห่างกันแบบหลายขุมเลย ทีนี้พอมาเจอ แบบนี้ นี่ที่ผมบอกให้ดูว่า เนื้อของ ท่านลัจจิโรธอ่ะนะที่เป็นปิดตาพุงป่องนั่นอ่ะหลังอุ้มน่ะก็ประมาณเนื้อนี้ ถ้าเนื้อนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ นะ อาจจะไล่เลย เห็นไหมว่า เก้าห้า เก้าห้า อันนี้เจ็ดศูนย์อันนี้ ปั้นกดนะไม่ใช่เทหยอดวันนี้เนี่ยเอามาดูแต่ปั้นกดเนี่ยปั้นเป็นก้อนแล้วกดลงมาในแม่พิมพ์เนี่ย เห็นไหม เราดูตาเปล่าออกเราเราเล่นพระเป็นแล้ว นะครับแต่ปัญหาคือว่าเรา เราไปเชื่อไง พอเราเชื่อว่า ของแท้เนี่ยนะมันจะต้องมีตำหนิเนี่ย เพื่อนๆ พระแต่ละองค์เนี่ย มันไม่ได้สร้างด้วยเครื่อง เมื่อไม่ได้สร้างด้วยเครื่องและสูตรการผสมในแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขามีการสร้างกี่วาระ นะครับเรารู้อย่างหนึ่งเลยว่าการสร้างพระเนี่ยเขาจะสร้างสืบต่อกันมาโดยที่ผู้สร้างเนี่ยจะต้องได้รับการอนุญาต จากอาจารย์นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆนึกสนุกขึ้นมาก็จะมาสร้างเหมือนทุกวันนี้เนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหอยากจะ สร้างพระสักรุ่นหนึ่งเนี่ยก็ วิ่งไปหา เกจิอาจารย์ พอท่านอนุญาตก็อ่าแล้วเราจะมีทำบุญสัมมนาคุณให้ท่าน แต่พอท่านไม่อนุญาตก็ด่าท่านใช่ไหม